สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานและการเงินของท่านช่วงนี้จะติดขัดมีปัญหาไหม ปัญหาที่ท่านพยายามแก้ไขอยู่จะประสบความสำเร็จหรือไม่ และจะมีโชคมีลาภหรือเปล่า ต่อมาทำบุญในรูปแบบใดถึงจะเป็นการเสริมดวงให้กับท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุน เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน ชาวราศีชาวลัคนาเมถุน หลังจากวันที่ สิบสาม กันยายนเป็นต้นไปดาวพระเกตย้าย และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านได้เลยนะคะ นั่นก็หมายความว่าวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้ ท่านก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงแล้ว โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน การงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ มีทั้งท่านนั้นตั้งใจที่จะเปลี่ยน และไม่ได้ตั้งใจที่จะเปลี่ยน การงานของท่านจะได้รับโอกาสดีๆ บางท่านถึงขั้นที่ว่าถ้าท่านทำงานประจำสายงานราชการ มีการย้ายย้ายแผนกย้ายส่วนย้ายฝ่าย การงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าท่านตั้งใจที่จะโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานไปอยู่ที่ไหนก็ตาม โอกาสสูงมากที่ท่านจะได้รับข่าวดีนะคะ มีการเดินทางเป็นระยะระยะ และจะมีโชคมีลาภจากการเดินทาง ท่านใดที่กำลังตั้งใจที่จะยื่นเอกสารต่างๆ ตั้งใจที่จะพูดคุยผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวทำได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะเก่งในเรื่องการพูดคุยการเจรจา แม้แต่การยื่นเอกสารต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม จะราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้น เริ่มได้รับสิ่งดีๆ จะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ถ้าท่านต้องการ หุ้นส่วน กำลังเจรจาธุรกิจดีลงานมีโอกาสได้เซ็นสัญญานะคะประสบความสำเร็จมากๆท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาด ไหวพริบดีความคิดลื่นไหลแต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าขอให้ท่านระวังอารมณ์นิดนึงเพราะท่านเป็นคนที่หัวร้อน ปากไว คำว่าหัวร้อนนี่ถึงขั้นที่ว่าท่านนิ่งนี่ก็เหมือนกับว่าโอ้โหเป็นน้ำแข็งไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้ามีใครก็ตามมาสะกิดอารมณ์ของท่านนี่ไม่มีใครเอาอยู่นะคะหัวร้อนพร้อมที่จะปะทะ แต่เรื่องราวเหล่านี้ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นกับท่านนะแต่สิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสก็คือว่าคนรอบข้างทะเลาะกันเองมีความขัดแย้งกันเองและท่านเป็นคนกลางท่านจะมีความรู้สึกอึดอัดใจกับคนเหล่านั้นมากกว่า งานใหม่ๆที่เข้ามาก็เป็นงานที่ท่านนั้น สามารถจัดการได้ท่านจะเหนื่อยใจกับคนนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจทำมากๆจริงจังกับการทำงาน นักวางแผน ไอเดียเป็นเลิศทำให้เต็มที่อยากทำอะไรให้ทำโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเซลล์ พ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ทนายโอ้โห ครึ่งเดือนหลังนี่งานของท่านเป็นไปในทิศทางที่ดีพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเดินทางเป็นระยะระยะโดยภาพรวมสรุปการงานของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังค่อนข้างที่จะโดดเด่นและเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนในเรื่องของการเงินของชาว ลัคนาราศีเมถุนท่านมีดวงได้เงินพิเศษนะคะมีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา หากที่ผ่านมาการเงินของท่านติดขัดหนักมากรายจ่ายมากกว่ารายรับขอความช่วยเหลือจากใครก็ค่อนข้างที่จะยากมากไม่ค่อยมีคนช่วยเหลือต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก แต่ในช่วงนี้ การเงินของท่านจะคลี่คลายและเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นท่านจะมีความรู้สึกว่าสบายอกสบายใจมากขึ้น เพราะท่านมีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคย ทำมามีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหา มีดวงได้เงินจากงานพิเศษอาชีพเสริมที่ต้องพูดเช่นนี้ก็เพราะว่าการเงินของท่านนะคะท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำที่ผ่านมางานพิเศษของท่านค่อนข้างที่จะเงียบแต่ช่วงนี้จะมีคนนำงานนำเงินมาให้ นะคะนำเงินมาให้ในที่นี้ก็อาจจะเป็นการ อ่าเขาอาจจะขอความช่วยเหลือจากท่านให้ท่านนั้นทำนั่นทำนี่ให้เขาแล้วเขาจะให้ท่านค่าตอบแทนเป็นเงินก็เป็นไปได้แต่ท่านจะโชคดีตรงที่ว่าท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ มีผู้ชาย ให้การช่วยเหลือสนับสนุนท่านเรื่องเงินเงินทองทองนะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะบางท่านเดินทางแล้วได้เงินเดินทางแล้วจะมีโชคมีลาภวาจาเด่น ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ให้ท่านอาศัยจังหวะเหล่านี้นะคะ พูดคุยในสิ่งที่ท่านนั้นกำลังอยากจะแค่แก้ไขอยากจะได้ อยากจะขอความช่วยเหลือจากใครอยากจะนำเสนอผลงานยื่นโปรเจกต์กับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทั้งสิ้นขายงานพ่อค้าแม่ขายท่านยิ่งจะโปรโมชั่นท่านยิ่งจะขายดีท่านเป็นคนที่เก่งแต่ต้องทำใจนิดนึงช่วงนี้จะเจอลูกค้าที่มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยจะน่ารักบ่อยมากโอ้โหพูดจาก่อกวนต่อรองนี่แบบชนิดที่ว่าแทบจะมองไม่เห็นต้นทุนก็มีนะมันจะมีนะคะเผลอๆเจอมนุษย์ป้า พูดนั่นพูดนี่พูดแบบแทบไม่อยากขายให้อ่ะ ให้ท่านระมัดระวังนะระวังจะทะเลาะกับลูกค้านะคะใจเย็นๆนะไม่ได้พูดลอยๆนะช่วงนี้ท่านเองก็ใจร้อนด้วย และท่านเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบให้ใครมาไม่ซื้อก็ไปก็ได้ไม่ต้องมาพูดนั่นพูดนี่นะคะที่ผ่านมาท่านทนได้นะแต่ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าใจร้อนง่ายนะคะฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังทะเลาะกับคนรอบข้าง ใจเย็นนิดนึงนะโดยภาพรวมการเงินของท่านในช่วงนี้มีรายรับพิเศษแต่ว่าการเงินจะเป็นลักษณะเข้ามาออกไปเข้ามาออกไปนะคะเพราะว่ารายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางจะเพิ่มขึ้นมีทั้งเดินทางท่องเที่ยวเดินทางเพื่อติดต่อเรื่องที่สำคัญสำคัญบางท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับเอกสารบางอย่างด้วยนะคะและต่อมาท่านจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากจะได้จะได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ท่านอยากจะไป ท่านจะได้พบเจอคนใหม่ๆที่ท่านไม่ได้อ่าที่ท่านจะได้พบเจอเพื่อนใหม่ได้รู้จักคนใหม่ๆจากการเดินทางนะคะค่อนข้างที่จะโชคดีในเรื่องของการงานและการเงินค่ะแต่จะเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าบางอย่างสำหรับการแก้ไขปัญหากว่าจะแก้ไขได้นี่ก็ยากหน่อย แต่สุดท้ายแล้วช่วงนี้ถ้า ให้ท่านสังเกต การเงินของท่าน จะโดดเด่นกว่าช่วงครึ่งเดือนแรก มีเงินใช้จ่าย มีเงินหมุนเวียน ขอความช่วยเหลือจากใครก็ดูเหมือนว่าจะง่ายนะคะฉะนั้นอยากได้เงินอยากทำอะไรอยากยื่นเอกสารอยากขายงานให้ท่านทำให้เต็มที่เพราะสิ่งที่ท่านคาดหวังมักจะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ขาดเงินจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงิน นะคะการเงินไม่มีปัญหา ถือว่ามีเงินใช้จ่ายคล่องมือ อยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้ นะคะ ทีนี้มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างการทำบุญในช่วงนี้ท่านจะทำในรูปแบบใดก็ได้นะแต่อยากจะแนะนำให้ท่านนั้นทำบุญ เยอะๆทำบุญบ่อยๆนะคะ หาโอกาสคือคำว่าเยอะๆนี่ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้เงินเยอะๆนะคะ การที่เราให้คำปรึกษากับใครบางคน หรือไม่ก็ เจอคนลำบากช่วยให้การช่วยเหลือถ้าช่วยเหลือเรื่องทรัพย์สินเงินทองไม่ได้ก็อ่ะช่วยโทรให้เขานู่นนี่นั่นอย่างนี้ก็ได้สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆก็ได้นะคะ ทุกสิ่งที่บอกมาล้วนแล้วแต่นี่คือการทำบุญทั้งสิ้น ชาวลัคนาราศีเมถุนถึงแม้ว่าท่านยังคง มีเงินใช้จ่ายคล่องมือในช่วงครึ่งเดือนหลังการงานก็เป็นไปในทิศทางที่ดีแต่เหนื่อยมากนะคะบางอย่างต้องใช้ความพยายามพอสมควร ฉะนั้นหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะ สวดมนต์ก่อนนอนก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ การที่เรานั้น ถ้าอยู่กับพ่อแม่ ก็ ล้างเท้าท่านก็ได้นะ นี่จะเป็นโอ้โหยิ่งใหญ่เลยนะคะขออวยพรให้ชาว ลัคนาราศีเมถุนทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ